ในฉบับหลวงเล่มที่22นะ ในเรื่องของ อานิสงส์ของการฟังคำของตถาคตก่อนสิ้นชีวิต นะ ที่กรณีของภักขุณะผิวพรรณผ่องใส นะ เพราะการได้ฟังคำของตถาคตก่อนสิ้นชีวิตและผู้เจ้าตรัสอานิสงส์6ประการนะ นั้นอานิสงส์6ประการตรงนี้เนี่ยที่พระศาสดาบอก อยากให้ดูเพิ่มไปนิดนึงคือ อานิสงส์ในการฟังธรรมะโดยกาละอันควรนะ ฟังธรรมะโดยกาละอันควรนี่หนึ่ง นะ แล้วอีกอันเนี่ยในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะโดยกาละอันควร อันนี้สอง นี่คือคำที่เป็นภาพรวม นะ ฟังธรรมะโดยกาละอันควรใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะโดยกาละอันควร ในการฟังเนี่ย พอบอกอานิสงส์6ประการแล้วไล่6ประการมาใช่ไหม6ประการจะเป็น3กับ3ใช่ไหม3พวกแรกคือพวกยังละสังโยชน์5เบื้องต่ำไม่ได้3พวกหลังคือละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้ ใน3พวกเนี่ย ใน